ผู้นำที่ไม่เอาไหน ผู้นำที่ดี ผู้นำที่ยิ่งใหญ่ โดย ไชย ณ พล ว่าด้วยการสรรสร้างความร่วมมือ ผู้นำที่ไม่เอาไหนชอบใช้อำนาจบังคับ ผู้คนกลัวและเก็บกด ทำไปด้วยความจำใจ ไม่ทุ่มเทสร้างความเจริญจริง แต่รอวันปลดแอก ผู้นำที่ดีชอบใช้ความหวังหลอกล่อและเอาอกเอาใจ ผู้คนวาดฝัน คาดหวังและไขว่คว้า สมหวังบ้าง ผิดหวังบ้าง ได้รับคำขอบคุณบ้าง ติเตียนเรียกร้องเพิ่มบ้าง และทนอยู่กันได้นาน ผู้นำที่ยิ่งใหญ่ใช้สำนึกผิดชอบกำกับ ผู้คนจึงลงมือทำด้วยเต็มใจว่า เป็นหน้าที่ที่มีคุณ คนจึงมุ่งมั่นทำงานอย่างเต็มใจ ตราบที่เห็นแจ้งคุณค่า หวังหรือไม่ก็สำเร็จไปเรื่อยตามกำลังอย่างสงบสุข